อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง
ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะ
คะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน ภะ
คะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโณ
กิติสัตโตอภุกโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ
บุทวารหันตวรตาดิคุณาภิยุโต สุ
ธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โบเทสิโยสุชนตังกมลังวสุโร วันดามหังตมะริยังศิรสาชิเนดัง พุทโธโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ปาธมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสมิดาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธดุขาสคาตาจาวิทาตาจริตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันติดัง วันดันโตหังจริสามิพุทธเสวะสุโบหิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะ วัฏยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา
เยนะวาจายะเจตสา วาพุทเตกุกมังปะตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุจยันตังกาลันตเรสังวริตุพุทเต
สวาคาโต ภะคะวตาธัมโม
สันนิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโบวิญญูหิติ
สวาคาตาตาลิคุณโยกวเสนา
สโย โยมะคะปะกะปะยติวิโมกขเทโต ธัมโมกุโลปปัตนาตถาทาวิธารี วันดามหังตมะลังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง ดุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิดาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันจิดัง วันดันโตหังจริสามิธัมมเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัฏยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา
กาเยนะวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกมังปะตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุจยันตังกาลันตเรสังวริตุธัมเม
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาว
กสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิดังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
สัทธัมมโยสุปฏิปฏิกุณาลิยุโต
โยทัพพิโทอริยปุคลาสังฆเสโท สีลาดิธรรมปวราสยกายจิโต วันดามหังตมริยานกนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง สังฆสาหัสมิดาโสวะสังโฆเมสามิติสโร สังโฆดุขาสคาตาจาวิทาตาจาวิทัสเม สังฆสาหังมิยาเดมิสาริรันชีวิตันติดัง วันดันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเน สังฆังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา
กาเนนะวาจายะวเจตสาวาสังเฆกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุเจตังกาลันตะเรสังวริตุสังฆ
อาจมยาปาจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตัง
ยาวะเดวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ วนหัสสะปฏิฆาตายะ ลังสมกัสสวะทัสสะปะสิริงสะปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเดวะหิริโกปินาปฏิชาตนาทัง อาชายาปัจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุโต โสเนวดวายนามาดายนามันธนายนาวิภูสนายะ ยาวะเดวะอิมัสสกายสัตถิติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุกาหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเดสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเดวสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกัสสวะตาตาปะสิริงสปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเดวะอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทัง อาชมยาปัจเวคิตวายโยกิลานะปัจจยเพสัชชะปริคาโรปริพุโต โส ยาวาเดวะอุปันนานังเวยาบาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาปยาปชาปรมตายาติ
อหังสุขิโตโหมิ
นิทุโคโหมิอาเวโรโหมิอาพยาปโชโหมิอานิโคโหมิสุขีอัตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาเวราโหนตุสัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพะดุขาปมุจจันตุสัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตากรรมสกากรรมดายาดากรรมโยนิกรรมบันทุกรรมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณวาปาปะกังวาตัสสดายาดาภวิสันติ